สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาทำคลิปฉลอง หนึ่งหมื่น Subscribe แล้วนะคะ เย้ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูมากด subscribe กันนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ มาคอมเมนต์ชม คอมเมนต์ทักทาย คอมเมนต์ด่า หรืออะไรก็ตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันเนาะก็วันนี้นะคะก็ครบ หนึ่งหมื่น subscribe แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด subscribe แล้วนะคะ ล่าสุดที่พี่กดดูตอนนี้เลยนะคะ ก็จะมาบอกทุกคนว่าพี่จะมีกิจกรรมแจกอีกแล้วค่ะ แต่ว่าคือเป็นการแจกฉลองครบรอบ หนึ่งหมื่น sub นะ แต่ว่ายังไม่รู้จะแจกอะไรดี แต่คือแน่ๆเลยน้องๆอ่ะมีการ request กันมาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับขนมกระดาษนะคะ คือพี่ไม่แน่ใจว่าน้องๆชอบกินหรือว่าแถวบ้านมันหาซื้อไม่ได้ทำไมถึงชอบขนมกระดาษกันขนาดนั้นนะ ก็เลยแบบเออไม่เป็นไรล็อตแรกนะคะ พี่จะแจกขนมกระดาษ ห้า รางวัลนะคะสำหรับกิจกรรม หนึ่งหมื่น sub นะคะตอนนี้พี่อยู่ที่ภูเก็ตพี่ไม่มีขนมกระดาษอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปซื้อมาแจกแน่นอนนะคะกติกาเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าอยากให้พี่ทำอะไรนะคะ แล้วก็แฮชแท็กตามด้วยกิจกรรม หนึ่งหมื่น sub นะคะ ใครที่เคยได้แล้วพี่ขอสงวนสิทธิ์ให้เพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ขนมกระดาษนะคะ คนที่เคยได้ขนมกระดาษไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็แบ่งให้เพื่อนๆบ้างละกันเนาะก็ มีรางวัลอื่นๆอีกแน่ๆนะคะ พี่จะหาของมาแจกอีกในกิจกรรม หนึ่งหมื่น sub นี่แหละ แต่ว่าติดตามเป็นคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะ เพราะตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะคะ เห็นไหมน้องๆอยากได้เป็นขนม เออไม่ใช่ขนมไข่เซอร์ไพรส์บาร์บี้นะคะ พี่จะซื้อมาแจกนะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่เริ่มจะไปหาวิธีในการเขย่าแล้วให้เป็นสร้อยอะไรอย่างนี้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวยังไงพี่จะเอามาแจกเป็นกิจกรรมหนึ่งหมื่น sub เป็นไข่เซอร์ไพรส์บาร์บี้นะคะ แต่ล่าสุดไปหาซื้อมันหมดก็เลยยังไม่ได้เอามาทำเป็นกิจกรรมแบบว่าชัดเจนแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นขนมกระดาษ ห้า รางวัลนะจ๊ะ แล้วก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวจะมีเป็นอันอื่นมาอีกเรื่อยๆนะคะ พี่จะมีมาแจกต่อเนื่องแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาดูคลิปของพี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ